ลบด้วย 1 x ลบ1บวก1นะคะ 7 8 9 0 สูตรที่2ใช้หลักพัน หลักพันกับหลักร้อยบวกกันนะคะ จะได้ 7 8 9 0 สูตรนี้ชนกัน 4 ตัวเลยนะคะ 7 8 9 0 สูตรที่ 2 ชนกันที่ 6 กับ 7 นะคะ ถ้าจับคู่นะคะ มันจะได้ 6 7 6 8 6 9 แล้วก็ 6 0 เห็นไหม 7 7 7 8 7 9 แล้วก็ 7 0 หลักหน่วยชนกันที่ มันเด่นที่ 7 กับ 8 นะคะ หลักหน่วย มันก็จะได้แค่ 2 ชุดนะคะ ที่ชนกันนะคะ ก็คือ 68 กับ 78 หลักหน่วย แล้วก็ 6 7 มันก็จะเด่นแค่ชุดนี้นะคะ 6 7 กับ 7 7 แล้วก็ 68 กับ 78 ถ้าวิ่งล่างนะคะ วิ่งล่าง วิ่งล่าง แอดแนะนำให้วิ่ง ถ้ารวม2สูตรนี้มันจะชนกันที่ 7 นะคะ ถ้าวิ่งล่าง วิ่งล่างเป็นเลข 7 นะคะ ถ้าตัวสำรองนะคะ ถ้าสมมุติ 6 กับ 7 หลุด มันจะเป็น 5 ถ้าเป็น 5 มันจะเป็น